พุทธังสรณัง
ปิธัมมังสรณังกัจฉามิ
อาทิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
อาทิยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
อาทิยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณะคมาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนานิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยอัปปมาเตนะสัมปเตทะปัญจศีลังพุทธปัญญาตังยาวจีวังยาวนิพพานังปะละมังสุขัง
สาธุ
อยู่ดีดี
อยู่ดีดี
กินดีดี
กินดีดี
นอนดีดี
นอนดีดี
หรือเฮ่อเลือเจอดีดี
เลือใจดีดี
ภายน้อยภายหลงปันดีดี
ภายน้อยภายหลงปันดีดี
ใกล้ไปตั้งกว่ามาดีดี
ใกล้ไปตั้งกว่ามาดีดี
คนตั้งขี่ยอกา
คนตั้งขี่ยอกา
รอผ้าในอ่ำอ่อนดี
รอผ้าในอ่ำอ่อนดี
เอาทุกขี่เลือดไม้
เอาทุกขี่เลือดไม้
รอซาในอ่ำอ่อนดี
รอซาในอ่ำอ่อนดี
เอาทุกขี่เลือดไม้
เอาทุกขี่เลือดไม้
มอหาในอ่ำอ่อนดี
มอหาในอ่ำอ่อนดี
เอาทุกขี่เลือดไม้
เอาทุกขี่เลือดไม้
อย่าเกรอผ้า
อย่าเกรอผ้า
เป็นหลูตั้นตาหน้า
เป็นหลูตั้นตาหน้า
อย่าเกโตซา
อย่าเกโตซา
เป็นสินศีลา
เป็นสินศีลา
มิจาเมตตา
มิจาเมตตา
อย่าเกมหาวิจา
อย่าเกโมหะวิจา
เป็นภาวนา
เป็นภาวนา
สมถะ
สมถะ
วิปัสสนาในยอ
วิปัสสนาในยาว
รูปนาม
รูปนาม
สังขารตาลา
สังขารตา
เป็นเป็นรูโล
เป็นเป็นรูโล
ว่าโม
ว่าโม
อายุสุมกาขัน
อายุสุมกาขัน
รูปนาม
รูปนาม
สังขารตาลา
สังขารตา
เป็นเป็นรูโล
เป็นเป็นรูโล
ว่าเฮาโม
ว่าโม
อายุมีกาขัน
อายุมีกาขัน
เป็นโล
เป็นโล
โมเจง
โมแจง
กิเลสาเกิดแห้ง
กิเลสาเกิดแห้ง
อำไรเกิดอำไรตายแท้
อำไรเกิดอำไรตายแท้
ก็หาม
สี่ข้อหาม
สามข้อแห่
สามข้อแห่
ข้อหนึ่งนางแค
ข้อหนึ่งนางแค
สองข้ออ่อนกว่า
สองข้ออ่อนกว่า
ไม่หกไม่สร้างยังต่างปอง
ไม่ลงไม่สร้างยังต่างปอง
พี่น้องยังต่างเจอ
พี่น้องยังต่างใจ
ปีเจ็บต้อง
ผู้มีเจ็บต้อง
น้องเจ็บเจอ
ผู้น้องเจ็บใจ
ผู้หญิงก็แล้วก็อ่ำไล
ผู้หญิงก็ไหลก็อ่ำไล
ผู้ปีให้กระจุพลาไปเย้า
ผู้มีให้กับจุลาไม่เล่า
ไปเท่าใน
ไปเท่าใน
ที่เฮ็ดไว้
ที่เฮ็ดไว้
การตั้งดีในนำน้ำเมื่อไปเจ็บใน
การตั้งดีในนำน้ เมื่อไปเจ็บใน
ที่เฮ็ดไว้
ที่เฮ็ดไว้
การตั้งดีในนำน้ำไปขามทุกข้าใน
การตั้งดีในนำน้ เมื่อไปขามทุกข้าใน
ที่เฮ็ดไว้
ที่เฮ็ดไว้
การตั้งดีในนำน้ำไปตายใน
การตั้งดีในนำน้ เมื่อไปตายใน
เมื่อไปหายใน
เมื่อไปหายใน
ที่เฮ็ดไว้
ที่เฮ็ดไว้
การตั้งดีในนำน้ำมันขายามสิ่งสุดกว่า
การตั้งดีในนำน้ วันพยายามสิ่งสุดกว่า
มันไว้หนาก็ต่างน้ำไหล
มันไว้หนาก็ตันน้ำไหล
มันขายามสุดสิ่งกว่า
วันพยายามสุดเสียงกว่า
มาหนามรณะคนตาย
จำมาหนามรณะคนตาย
ขายามอ่างคนกาลายลาย
วันพยายามพ้นกาไหลไหล
จำมันตายเข้ามาที่เดียวนอ
จำมันตายเอามาที่เดียวเนาะ
สู่เขาเฮาหา
ที่สุดสอง
เจอโจจ้า
ใจโจจ้า
การตั้งนี้ก็มุ่งกุศล
ในการตั้งนี้ก็มุกุศล
ฐานะกุศล
ฐานะกุศล
ศีลกุศล
ศีลกุศล
ภาวนากุศล
ภาวนากุศล
ไว้นำน้ำ
ไว้นำน้ำ
อย่ามีลองคำจะสัง
อย่ามีลองคำจะซ้
อย่ามีลองหนองต้าหนิงจะสังลาลา
ำอย่ามีลองหนองใต้จะสัมมาลา
เอาเฮาหา
เอาว่า
ในกัดเย็นเตียว
ในการเย็นเดียว
ด้วยเปิดเป้งหัวเข่า
เพื่อคนเป็นหัวเขา
เจ้าเก่าเป้งตาตี
เพื่อเจ้าของเป็นตาตี
จอมสินกินจอมตะลา
น้องสิ่งกินน้ำตา
ระยะตั้งกัดเย็นเตียว
ในยาตั้งการเย็นเดียว
คนหักไม่ตันพื้นน้ำ
คนรักมีต่างคนน้ำไม่ใช่มีต่างคนสา
คนจ้างไม่ตันพื้นสา คนพระหมากนี่เต็มวันเต็มเมือง
คนพามาที่เต็มบ้านเต็มเมือง
อย่าไปเหตุการเมืองการเลิ
อย่าไปเหตุการเมืองการเลิก
อันเฮอไว้หลายตา
อันเมื่อไม่ไหลตา
หาเขาไว้หลายเมือง
หาเขาไว้หลายเมือง
หาตั้งเราก็ตื้นเหอเฮอ
ตั้งแต่เราเดินเมือง
เมืองเราก็สายา
กำลังไหลก็สายา
ยาตั้งซ้ำสากัดเย็นเตียว
ในยาตั้งสังสารกันเดียว
ตาเขาเนี่ยเหมือนงู
ตาเนี่ยเหมือนงู
หัวเนี่ยเหมือนเงือก
หัวเนี่ยเหมือนเงือก
หลังเนี่ยเหมือนนก
หลังเนี่ยเหมือนนก
ชอบลิ้นเขาเนี่ยเหมือนหมาวาน
ต้นที่เขาเนี่ยเหมือนหมาวาน
หัวเหมือนหมาเถิด
หัวเหมือนมาเกิด
ใจเขาซ้ำเหมือนลิง
แล้วซ้ำเหมือนลิง
สติมัดที
เอาสติมาทิ้ง
จากหอดนิพพาน
แล้วนิพพาน
สองคนตาเฮา
สองคนตาเฮา
เรามีเงา
มันมีเงา
หอมเป่า
หอมเป่า
ด้วยลีลายตลาธรรมะ
ด้วยลีลาตลาธรรมะ
สองคนหูเฮา
สองคนหูเฮา
เรามีเงา
มันมีเงา
หอมเป่า
หอมเป่า
ของตลาธรรมะ
ของตลาธรรมะ
ผู้หนังเฮา
สองคนหลังเฮา
เรามีเงา
มันมีเงา
หอมเป่า
หอมเป่า
ด้วยลมอานาปานา
ด้วยลมอานาปานะ
เดี๋ยวโซเฮา
ผู้เหลือโซเปา
มีเงา
มีเงา
หอมเป่า
หอมเป่า
ลัตตละธรรมะ
ลัตตละธรรมะ
สองขอนมือเฮา
สองขอนมือเฮา
มีเงา
มีเงา
หอมเป่า
หอมเป่า
แต้มตละธรรมะ
แต้มตละธรรมะ
สองขอนมือเฮา
สองขอนมือเฮา
มีเงา
มีเงา
หอมเป่า
หอมเป่า
การดูตันจากก้า
การดูตันจากก้า
สองขอนตีนเฮา
สองขอนตีนเฮา
มีเงา
มีเงา
หอมเป่า
หอมเป่า
ไปการพุทธศาสนา
ไปการพุทธศาสนา
โหเจ้าเฮา
โหเจ้าเฮา
มีเงา
มีเงา
หอมเป่า
หอมเป่า
เกี่ยงกรรมวิปัสสนา
เกี่ยงกรรมวิปัสสนา
มันเข้ายามสิ่งสุด
มันเข้ายามสิ่งสุด
นักโอจระเท่าเฮาพุทธ
นักโอจระเท่าเฮาพุทธ
มันเข้ายามสิ่งสุด
มันเข้ายามสิ่งสุด
ตั้งเจ็บเป็นเฮาตีพุทธ
ตั้งเจ็บเป็นเฮาตีพุทธ
มันเข้ายามสิ่งสุด
มันเข้ายามสิ่งสุด
ตั้งใจเฮาตีพุทธ
ตั้งใจเฮาตีพุทธ
อำนี้คุดดินทำนาเจ้าเก่า
อำนี้คุดดินทำนาเจ้าเก่า
อำนี้เล่งงูเห่าไว้ในใจ
อำนี้เล่งงูเห่าไว้ในใจ
ยานไก่
ยานไก่
ใจรอผ้า
ใจรอผ้า
ใจโตซ่า
ใจโตซ่า
ใจโมหะ
ใจโมหะ
ใจมันมานะ
ใจมันมานะ
ทิฏฐิอวิชชา
ทิฏฐิอวิชชา
มันกันหาตัง
มันกันหาตัง
กัดเย็นนี่ปันตานอ
กัดเย็นนี่ปันตานอ
คนเงินในหาคนนัก
คนเงินในหาคนนัก
คนรักเอาโคเมา
คนรักเอาโคเมา
นักเคยเลยเอา
นักเคยเลยเอา
เมาเคยเลยแปร
เมาเคยเลยแปร
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
มีกามีขัน
มีกามีขัน
กินนันหวาน
กินนันหวาน
อยู่ต้านอันแม่
อยู่ต้านอันแม่
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
เสียงเจ็ดคำเจ็ด
มีกามีขัน
มีกามีขัน
เสียงแก๊กคำแก๊ก
เสียงแก๊กคำแก๊ก
คนแก๊ก
คนแก๊ก
โผเมแก๊ก
โผเมแก๊ก
ปีน้องแก๊ก
ปีน้องแก๊ก
หมูหมาแมวแก๊ก
หมูหมาแมวแก๊ก
แงกกระตกงาลาย
แงกกระตกงาลาย
ยึดร้องไห้
ยึดร้องไห้
ใช่กางงาลาย
ใช่กางงาลาย
กำให้
กำให้
ใช่กางงาลาย
ใช่กางงาลาย
การให้
การให้
ใช่กางงาลาย
ใช่กางงาลาย
คือกอกดี
คือกอกดี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
ลากำดี
ลากำดี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
เหตุการณ์ดี
เหตุการณ์ดี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
อ่ำหมออยู่อ่ำหมอเศร้า
อ่ำหมออยู่อ่ำหมอเศร้า
ในกังในเมาต่อโจ
ในกังในเมาต่อโจ
หมออยู่หมอเศร้า
หมออยู่หมอเศร้า
ในกังในเมา
ในกังในเมา
หอวัดนิพพาน
หอวัดนิพพาน
หมออยู่อ่ำหมอกิน
หมออยู่อ่ำหมอกิน
มีศีลอ่ำมีธรรม
มีศีลอ่ำมีธรรม
พิษมอกันกูวัน
พิษมอกันกูวัน
น้ำตาตกยำ
น้ำตาตกยำ
ถึงเมืองอะไร
ถึงเมืองอะไร
หมออยู่หมอกิน
หมออยู่หมอกิน
มีศีลมีธรรม
มีศีลมีธรรม
ตามเจ้าวัดนิพพาน
ตามเจ้าวัดนิพพาน
มุจักตามุจักตา
มุจักตามุจักตา
หมอไว้หมอว่าง
หมอไว้หมอว่าง
ปานาสังลา
ปานาสังลา
ปานาอังสังลา
ปานาอังสังลา
น้ำหอดเมื นิพพาน
ห้ามหอดเมืองนิพพาน
หูจักตาหูจักตา
หูจักตาหูจักตา
หมอไว้หมอวาง
หมอไว้หมอวาง
ปานาสร้างล่าง
ปานาสร้างล่าง
เป็นตั้งหอดนิพพาน
เป็นตั้งหอดนิพพาน
ลาดกว้างกับกามันเป็น
ลาดกว้างกับกามันเป็น
ปานาในกัดเย็น
ปานาในกัดเย็น
กอกกับกามันเป็น
คือกอกกับกามันเป็น
ปานาในกัดเย็น
ปานาในกัดเย็น
เฮ็ดฮอดกับกามันเป็น
เฮ็ดฮอดกับกามันเป็น
ปานาในกัดเย็น
ปานาในกัดเย็น
คือกองดี
คือกองดี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
ลาดกามดี
ลาดกามดี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
เหตุการณ์ดี
เหตุการณ์ดี
ถึงเมืองผีนิพพาน
ถึงเมืองผีนิพพาน
หน้าดีกอบมูล
หน้าดีกอบมูล
ดีกอบแอ
ดีกอบแอบ
ดีกอบคมจ้า
ดีกอบคมจ้า
ตาลาดีกอบหลังกา
ตาลาดีกอบหลังกา
อากาศดีกอบเจ้าหมุน
อากาศดีกอบเจ้าหมุน
ดีกอบบ่มีกติสัจจา
ดีกอบบ่มีกติสัจจา
หน้าดีกอบเจอ
หน้าดีกอบเจอ
สินเสอกอบสติ
สินใสกอบสติ
สมาธิมันเกิน
สมาธิมันเกิน
ความจุนแปร
ความจุนแปร
ใจตัณหา
ใจตัณหา
ใจกิเลสา
ใจกิเลสา
ให้กินน้ำ
ให้กินน้ำ
กินตันกิ่งก้อย
กินตันกิ่งก้อย
ให้กินน้อย
ให้กินน้อย
กินข้าวหัวเมมือ
กินข้าวหัวเมมือ
ดีถือตื้อ
มีถือตื้อ
กำก้นเมือ
กำก้นเมือ
คนบาคนหยอก
คนบาคนหยอก
ดีให้กันให้กันเมือ
ดีให้กันให้กันเมือ
ของถึงเจ้าถึงขุน
ของถึงเจ้าถึงขุน
ขุนนาง
ขุนนาง
ใจสินจะหมุน
ใจสินจะหมุน
ทำในสอนหยาบนา
ทำในสอนหยาบนา
เมืองผีกำตั้งหลู
เมืองผีกำตั้งหลู
ผีอยู่กำหัวเจอ
ผีอยู่กำหัวใจ
น้ำหวานกำก้นตัก
น้ำหวานกำก้นตัก
ผักหวานกำก้นแกง
ผักหวานกำก้นแกง
เสียงหลีกำก้นซวย
เสียงหลีกำก้นซวย
คนดีกำตีห้าหมอเลือกหมอย้อยนั่นยาว
คนดีกำตีห้าหมอเลือกหมอย้อยนั่นยาว
หมอรู้หมอต้อย
หมอรู้หมอต้อย
หมอเลือกหมอย้อย
หมอเลือกหมอย้อย
ช่วยน้อยกันวันที่ป่าน
ช่วยน้อยกันวันที่ป่าน
หมอรู้หมอต้อย
หมอรู้หมอต้อย
หมอเลือกหมอย้อย
หมอเลือกหมอย้อย
หมอช่วยน้อยกันวันที่ป่าน
หมอช่วยน้อยกันวันที่ป่าน
ลอยขึ้นลอยลอย
ขึ้นลอยขึ้นลอยลอย
เฮ็ดผ้าเห็นแน่
เฮ็ดไว้เห็นแน่
สอนหลีกสอนธรรมสอนจางจาง
สอนหลีกสอนธรรมสอนจางจาง
ปิญญาญาณโต
และปิญญาญาณโต
นั้นไม่ปานา
นั้นไม่ปานา
กาไว้ปาหลัง
กาไว้ปาหลัง
สังเฮ็ดแต้แต้
เฮ็ดสังเฮ็ดแต้แต้
ก็เจ้ห้ามกินห้ามหลู
เฮ็ดก็เจ้ห้ามกินห้ามหลู
ไม่ปานา
นั้นไม่ปานา
กาไว้ปาหลัง
กาไว้ปาหลัง
กำศีลธรรมตาลา
กำศีลธรรมตาลา
กำเต้เต้
กำเต้เต้
เฮ็ดจ้อเจ้
เฮ็ดจ้อเจ้
ห้ามหอดนิพพาน
ห้ามหอดนิพพาน
ขึ้นลอยขึ้นลอยลอย
ขึ้นลอยขึ้นลอยลอย
ขึ้นลอยสักขึ้นสาสา
ขึ้นลอยขึ้นสาสา
แนบหน้าเฮือแห้งสวา
แนบหน้าเฮือแห้งสวา
เอจำกรรมกุงงาปา
เอจำกรรมกุงงาปา
สั่งแข่งทอง
สั่งแข่งทอง
จะลำต่อซาออก
จะลำต่อซาออก
อย่าให้ผอกสุดวาย
อย่าให้ออกสุดวาย
สั่งแข่งทอกวันไหน
สั่งแข่งทอกวันไหน
เมือง ขีแนงใจจังรอ
ตั้งกีเนจะจงว่า
อันดีอันจ้ามีตีเจ้า
อันเดียนจะมิติใจ
อันหมดเสริมมีตีหู
อันโมใสมิติหู
มีตีสติ
มิติสติ
มีตีปิญญา
มิติปัญญา
เฮิงไผ่ซ้าย
เมืองฝ่ายซ้าย
ไฟไผ่ขวา
ฝ่ายฝ่ายขวา
หน้าไผ่หน้า
หน้าฝ่ายหน้า
ไผ่พาตั้งหลัง
ฝ่ายพาตั้งหลัง
พกพังปัจจุบัน
พบความปัจจุบัน
สติอ่านจอม
สติอ่านจอม
ปัจจุบันย้ำพร้อม
ปัจจุบันยามพร้อม
เป็นใจต้องแม่นมือ
เป็นใจต้องแม่นเมือง
ดีจ้างตั้นปอ
ที่จ้างตั้งปอ
สติหล่อเอาไว้
สติหล่อไว้
แข่งทองพันไหน
สันแห่งความวันไหน
ตั้งขีนางใจจังรอด
ตั้งกีเนใจจงรอด
อุเบกขาตาลา
อุเบกขาตาลา
ก็เป็นมาเสนา
ก็เป็นมาเสนา
ให้เป็นเจ้าพันนิพพาน
ให้เป็นเจ้าพระนิพพาน
เทวตังกำเหลียว
เทวตังกำเหลียว
ป่านได้จำมา
นิพพานได้จำมา
ว่าเฮาหา
ขอเอาว่า
ขอไว้วางใจนั้นยาว
ขอไว้วางใจนั้นยาว
เจ็บตัวอย่าเจ็บใจ
เจ็บตัวอย่าเจ็บใจ
ไม่ตัวอย่าไม่ใจ
ไม่ตัวอย่าไม่ใจ
เฮือตัวอย่าเฮือใจ
เฮือตัวอย่าเฮือใจ
ทุกข้าตัวอย่าทุกข้าใจ
ทุกข้าตัวอย่าทุกข้าใจ
นักตัวอย่านักใจ
นักตัวอย่านักใจ
นิพพานได้จำมา
นิพพานได้จำมา
เฮาว่าเฮาหา
ขอว่าเฮาหา
มีสติปัญญานั้นยาว
มีสติปัญญานั้นยาว
อดเดินกันขันที
คนเดินกันขันที
บารมีขึ้นง่าย
บารมีขึ้นง่าย
หากเจ้าเก่าแนะนำเสเปิน
ถ้าเจ้าเก่าแนะนำเสเปิน
การทันเงินลองเหตุการณ์นำดี
อย่ามาเงินเงินน้อยการทำดี
ที่เจ้าเมื่อได้เท่า
ที่จะเมื่อได้เท่า
ตาลามือจำตาย
เอาตาลาเมื่อจำตาย
นายเป็นยอกกา
วันไหนเป็นยอดกา
เย่าหามเปียดกลางฝ่ายโยสังแค่
ไหนเอาหาแต่การไม่สักแค่
รูปนามสังขาราตาลา
ยุนังสังฆราตลา
มีนอนมีแก่
มีนอมีแก่
สังแต่นอ
สังแก่นอ
นิพพานในจำมา
นิพพานในจำมา
ว่าเฮาหา
ขอว่า
ไว้วางใจนั้นยาว
ขอให้วางใจนั้นยาว
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
วิจโย
วิจโย
โหตุ
โหตุ
มุนีมุนี
โอมุนิมุนี
มหามุนี
มหามุนี
สักยมุนี
สักยมุนี
สวาหา
สวาหา
โอมุนีมุนี
โอมุนิมุนี
มหามุนี
มหามุนี
สักยมุนี
สักยมุนี
สวาหา
สวาหา
โอมุนีมุนี
โอมุนิมุนี
มหามุนี
มหามุนี
สักยมุนี
สักยมุนี
สวาหา
สวาหา
โอมมณีเปมิโห
โอมานิเปมิโห
โอมนะโมพุทธายะ
โอมนะโมพุทธายะ
โอมนะโมธัมมายะ
โอมนะโมธัมมายะ
โอมนะโมสังฆายะ
โอมนะโมสังฆายะ
อิสวาสุ
อิสาสุ
สุวิอา
สุวิระ
จิเจลุนิ
จิเจลุนิ
ตุสานิมา
ตุสานิมา
นามาปะทายะกายาวะ
นามาปัตยกายวะ
สหวัสตสนา
สหวัสตสนะ
วโลวรัญโย
วาโลวรัญโย
วะระโต
วาระโต
วะลาหะโล
วาลาโล
อนุตตโล
อนุตตโล
ธัมมวาลัง
ธัมมวาลัง
อเตสยิ
อเตสยิ
คาติสิ
อาเตสิ
คาติสิ
อาเตสิ
อิงกลนัง
อิงกรนัง
อาหัมปิตัง
อาปิตัง
จานามิ
จานามิ
เอสุสุวัง
เอสุสุวัง
สัสยา
สัสยา
ยันตัง
ยัน ตัง
สังเก
สังเก
ลาลัญญา
อารัญญา
ยะเป
ยาเป
นะโมเม
นะโมเม
พุทธวินาทุ
พุทธวิราทุ
วิปมุตโต
วิปามุตโต
สิสัพพะทิ
อิสาปาติ
สัมปาทา
สัมปทา
ปฏิปันโนสมิ
ปฏิปันโนสามิ
ตัสสะเม
ตัสสะเม
สรณังภาวะ
สรณังภาวะ
ตถาคตัง
ตถาคตัง
ราหุจันตัง
ราหุจันตัง
ราหุสุริยัง
ราหุสุริยัง
ปมุญจสิ
อมุญจสิ
เอสาหัง
เอสาหัง
ศิลาสาปเต
เยสาปาติ
วันตามิ
อันตามิ
ปุริสุธาเม
ปุริสุธรรมเม
วัจจสา
วัจสา
มนัสสาเจวา
มนัสสาเทวะ
วันตาเมเต
อันตามิเต
ตถาคเต
ตถาคเต
สยเน
สยเน
อาสเนธาเน
อาสเนหาเน
มเนจาปิ
ธรรมเนจาปิ
สัพพตา
สัพพตา
สัตตสุทิ
สัพพสุขิ
ภวันตุเม
ภวันตุเม
มหาลาภัง
มหาลาภัง
ภวันตุเม
ภวันตุเม
อายุวันนัง
อายุวันนัง
สุขังพลัง
สุขังพลัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
ตุเลตุเล
โอมตุเลตุเล
มหาตุเล
มหาตุเล
สวาหา
สวาหา
โอมตุเลตุเล
โอมตุเลตุเล
มหาตุเล
มหาตุเล
สวาหา
สวาหา
โอมตาลี
โอมตาลี
ลุตาลี
ลุตาลี
สวาหา
สวาหา
นาบาหู
นาบาหู
โมบาหัน
โมบาหัน
ไอตาตัน
ไอตาตัน
วินาสันตุ
วินาสันตุ
นาบาหู
นาบาหู
โมบาหัน
โมบาหัน
อวิจาตาตัน
อวิชาตาตัน
วินาสันตุ
วินาสันตุ
โอมนะโมตัสสะทุ
โอมนะโมตัสสะทุ
หุลูหุลู
หุลูหุลู
หุลู
หุลู
สวาหายะ
สวาหายะ
โอมนะโมตัสสะทุ
โอมนะโมตัสสะทุ
หุลูหุลู
หุลูหุลู
หุลู
หุลู
สวาหายะ
สวาหายะ
ยายานะกุทัง
ยายานะกุตัง
สวากาตัง
สวากาตัง
โลกาวิตุ
โลกวิตุ
เอทัทธะ
เอตถะ
ปันทัทธะ
อันตถะ
กายวะ
กายวะ
อัฏฐะ
อัฏฐะ
กัตถะ
อัฏฐะ
กัตถา
กัตถา
จิตตัง
จิตตัง
บังเพศ
บังเพศ
ทากัต
ทากัต
พุทโธ
พุทโธ
สติมัตโต
สติมัตโต
พุทโธมัจจิต
พุทโธมัจจิต
มัจจิตจิต
มัจจิตจิต
มัจติติ
มัจติติ
ธัมโมสติมัตโต
ธัมโมสติมัตโต
ธัมโมมัจจิต
ธัมโมมัจจิต
มัจติจิต
มัจติจิต
มัจติติ
มัจติติ
สังโฆสติมัตโต
สังโฆสติมัตโต
สังโฆมัจจิต
สังโฆมัจจิต
มัจติจิต
มัจติจิต
โอมสิทธิการ
โอมสิทธิการ
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
มือเกตกู
มือเกตกู
หินกูเป็นจาเคบ
หินกูเป็นจักเก็บ
เล็บกูเป็นแมงป่อง
เล็บกูเป็นแมงป่อง
นาแข้งกูเป็นงูเขียว
นาแข้งกูเป็นงูเขียว
หูกูเป็นเปียวป่องฟ้า
หูกูเป็นเปียวป่องฟ้า
ผีมิสาทิฏฐิ
ผีมิจฉาทิฏฐิ
มาตั้งหลัง
มาตั้งหลัง
กูจักไหลคา
กูจักไหลคา
ผีมิจฉาทิฏฐิ
ผีมิจฉาทิฏฐิ
มาตั้งนา
มาตั้งนา
กูจักไหลพัน
กูจักไหลพัน
โอมสาหุม
โอมสาหุม
พัดเทก
พัดเจก
พัดเทก
พัดเจก
พัดเทก
พัดเจก
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
ၵမ်းၼႆႉဝႃႈၵမ်းၶႄႇ ဢူမ်မၼီႇပေႇမီႇ
Om Om Mani Padme Hum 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 Om Mani Padme Hum
นะโมอามิ
ตอฟอนะโมอามิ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 ตอฟอ
อา
มิตอฟออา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 มิตอฟอ
โอมานีเปมิ
Om Om Mani Padme Hum Om Mani Padme Hum Om Mani Padme Hum Om Mani Janati Om Male Pajanati Om Ale Pajanati Om Ale Pajanati
ว่าจะมาซ่านใจ
三寨
ซ่านใจ
三寨
โจ้ฝู
州府
ฝูกลางผู่เจ้า
五康府教
功德我亮
功德无量
身体健康
身体健康
万事如意
万事如意
平平安安
平平安安
顺顺利利
顺顺利利
恭喜发财发财
恭喜发财发财
到天堂
到天堂
到涅槃
到涅槃
南无阿弥陀佛
南无阿弥陀佛
เหตุปัจจย
อารามานะปัสสโยอธิปติปัสสโยอนันตระปัสสโยสมานันตระปัสสโยสาจาระปัสสโยอัญญมัญญปัสสโยนิสยาปัสสโยอุปาณิสยาปัสสโยปุริสาปัสสโยภาสาจตาปัสสโยอาสิวนาปัสสโยกัมมะปัสสโยวิปากาปัสสโยอาหาระปัสสโยอินทรียปัสสโยชานะปัสสโยมาคาปัสสโยสัมปยุตตปัสสโยวิปยุตตปัสสโยอัตถิปัสสโยนาทิปัสสโยวิกาตาปัสสโยอวิกาตาปัสสโยโหติ
อนันตาจัก
อนันตสัสวะโลเพยันคติยิจาภาสิโตตาคติยิจาภาสิสิเยคติยิจาภาสินโลเชวะเอชันจาภาสิ
อนันตา
อนันตาสัสวลาอนันตาสัสวะโลเพยันคติยิจาภาสิโตตาคติยิจาภาสิสิเยคติยิจาภาสินโลเชวะเอชันจาภาสิ อนันตาสัสวลาอนันตาสัสวาโตเฮยันคติยิจาภาสิโตตาคติยิจาภาสิสิเยคติยิจาภาสินโลเสวานิชันจาภาสิ อมยาอมยาอมยายุโน มุจาวะ อมยาอมยาอมยายุโน มุจาวะ
พุทโธ
อมยาอมยาอมยายุโน มุจาวะ
เมตตาไว้ว่า
สุขุนาในตั้งรถตั้งเกเมตตาใจเฮาห่มหอมเป่าให้เศร้าลอดเก สัตวารังเสือไอมวนเสือตอนเธอจึงกาเย็นเจ้าตานาตั้งเสือไอมวนเสือตอนเธอจึงกาเย็นเวยาวิสาตั้งเสือไอมวนเสือตอนเธอจึงกาเย็นสังขาเจ้าตั้งเสือไอมวนเสือตอนเธอจึงกาเย็น
ที่ไปศาส
นาตั้งเสือไอมวนเสือตอนเธอจึงกาเย็น
เจ้าพ่อสิ
ทำบุญจุ่มเอากาเลคำวันเลโตใจเสือสาพี่เข็นสร้างล้างไม่เจอกลางหลอดตั้งลองทุกขา สินทำบุญจุ่มเอากาเลคำวันเลโตใจเสือสาพี่เข็นสร้างล้างไม่เจอกลางหลอดตั้งลองทุกขาว่าพอสินทำบุญจุ่มเอากาเลคำวันเลโตใจเสือสาพี่เข็นสร้างล้างไม่ใจกลางหลอดตั้งลองทุกขา
สิ
ตาเป็นตั้งสิ่งลคำวันลตัวใจเสือสาพี่เข็นสร้างล้างไม่ใจกลางหลอดตั้งลองทุกขา
สิ
ตาเป็นตั้งสิ่งลคำวันลตัวใจเสือสาพี่เข็นสร้างล้างไม่ใจกลางหลอดตั้งลองทุกขา
สิ
ตาเป็นตั้งสิ่งลคำวันลตัวใจเสือสาพี่เข็นสร้างล้างไม่ใจกลางหลอดตั้งลองทุกขา
เปิ้นส่ง
ยิ้มมาเมตตาตราเฮาหากาเย็นเพื่อส่งยิ้มมาเมตตาตราเฮาหากาเย็นเพื่อส่งยิ้มมาเมตตาตราเฮาหากาเย็นสาธุสาธุสาธุ
ทำเจ้าผู้
ในขันตราสามเยอะโกไลเปิงดีกว่าอาธรรมาสาเยอะเครื่องในให้หมดจากโอกาจังความหวังคู่ไป ႁႂ်ႈလႆႈထူၼ်ႈသၢမ်သႃႇ ဝေႇတၼႃႇၵမ်ႇယေႃး ယွၼ်းၵၼ်ႇတေႃးဝႆႉတီႈၶႃႈဢေႃႈ။
อายุโกจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังยานิปนังพลังมังสุขังอริอยู่ที่กินวันใกล้เย็นทราบสานาพิตั้งอย่างตั้งสุดต้องพามันให้ตั้งอย่างตั้งตั้งเจ็บอย่างไรตั้งใครอย่างนี้ตั้งหลังมีเชนเปิงว่างป่าตั้งมีเชนเปิงในขณะนี้มาพระเจ้าเจ้าข้าได้เป็นยิ่งอาสามีใจอาสามีสร้างบารมีเต็มต้นมวลเจอเผลอเผลอมันมันนั่นการเหตุการณ์ตั้งมีตั้งเมตตานาศีลาเมตตาภาวนาสร้างบารมีสามสิบปานิฐานะบารมีศีลบารมีเนคขมาบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอาทิฐานะบารมีเมตตาบารมีโอเปกขาบารมีสามสิบจุกีตังมีเปียตั้งผ่านเลปาเวรกังไก่ไก่เมื่อไข่พัดตุรสซอมันน้อยใส่เจนปากกระจูบารมีเฮาเจ้าข้าเป็นเป้จงทนก็เลยมนจอมตาหน้าศีลาจากกาปัญญาวิริยะยิริวัตาป้าจังจึงก็จางง่ายภาคการคมประวัติบารมีเฮาเจ้าข้าเวว่าจงทนย่อในมนจอมคนเอจัดต่างเขาวาจาจากาในได้จับจอมหอมไปเฮือหลงคงมังสร้างพอต่อตัดลัดเดือจอมโมนิป่านในหอดถึงมากยานผลยานอมันที่เต็งเวียงเสียงเวียงคำสวนมาภาคำที่กัดที่เห็นทางผามันกูโก้กูก้นกูขุนกูนางชิมจรังตั้งสู่ตั้งเฮาอย่าเป็นไรกังไรเมาสกรรมเลตานิพพานัสสะปิจโยหตุ
สาธุสา
พุทธศาสนา
สีลังเทตตุพุทธศาสนาสีลังเทตตุพุทธศาสนาสีลังเทตตุสาธุสาธุสาธุ
กำในเอามือขอนขวาของให้ออกมาสองนิ้วนี่มาเน็บที่ในแง่ มาเน็บขอนไส้ เน็บขอนไส้ยักวิปัสสนา นับอ่ะมันตรงกับกับมือเฮาลมหายใจเข้าหายใจออกจ้อง หายใจเข้ายาวออกยาวๆนับในใจ มันตรงหนึ่งนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำมือแข็งๆหก เจ็ด แปด เก้า สิบหงายมือ นับทำไม กำมือแข็งๆหนึ่ง สอง สามแต่แข็งๆมันหูสึกมันตรงมือสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบหงายมือ ก็ได้ยิ้มมือมันแข็งๆแล้วก็ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบเออมันตัดตัวก็ในยิบมือแข็งๆทั้งสองคนยิบแข็งๆแล้วก็ปล่อย ยิบแก่นแก่น เอาปล่อยให้ไหน ยิบไว้แก่นแก่น เออปล่อยเอามือวางหัวเข่าจะได้ มือวางหัวเข่าแล้วก็เอานิ้วจี้เขาในนิ้วจี้ตัวนิ้วจี้จี้มันจี้ตัดชื่อกันได้ไหม นิ้วจี้ตัวนิ้วจี้จี้มันชื่อกัน ให้ใจสมาธิหายใจเข้ายาวๆ อืมหายใจเข้ายาวออกออกกำในมัดเอาจี้จี้หัวเข่าไปหัวเข่ามันจี้หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วก็จี้เปิดขึ้นมาขึ้นหนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบอันนี้จบจบกันตอนนี้ก็ได้เอามือขอนมือขอนขวาเนี่ยมายิบยิบแขนขอนซ้ายเดี๋ยวข้อไผ่ข้อมัน ให้เกิดแกน หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ตัวนี้เอานิ้วเอามือขอน เอามือขอนซ้ายเนี่ยมายิบบ่าขอนขวาเขาในที่เอ็นนั่นบีบเอ็นแห้งๆบีบแห้งๆหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเออไปแต่ละตื่นอ่ะก็เนี่ยมือลูกแขนอ่ะ หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกก็นี่ลงมาหน่อยหนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกก็ไม่เอามือวางจะได้หายใจเขายาวๆเรื่อยๆ ก็ไม่กั้นใจนะ กั้นใจแล้วเป่าออกหกปอก เออบอกบอกคอแล้วก็ไหนพอที่ฝันที่บักษา
สา